Africa Corps. It has come to my attention that the British have coined a nickname for me. <inaudible> the, <inaudible> folk, the Desert Fox. The time has come for us to test how appropriate that title is. <inaudible> the Allies are still disorganized after Gazala. This is our chance to cut their supply line before it reaches Tobruk. Our signals company has intercepted British communications and discovered that their remaining supply trucks are being escorted in three separate convoys through these main roads. We will, of course, be waiting for them. Lay down landmines and prepare defensive positions along the convoy routes. Our enemies may not know it yet, but they have already fallen into the fox's trap. When they get close enough, Pounce. Okay. Let's scout. This is a no-build mission, already. but... If it's normal... the convoy should be here shortly. Prepare to intercept with mines and sandbags, but be mindful... that our reinforcements are late. So we must rely on whatever supplies we can find. Are you ready to move? Order being coming. ถ้าตามปกตินะเขาจะให้เราสแปมกับระเบิดเออแต่เพราะว่าเราไม่สร้างเราก็เลยไม่รู้จะมีไปทำไมรว่างนี้เต่ผมขอสำรวจสำรวจหน่อยนะว่าแผนที่มีอะไรบ้าง อืมช่วงสองนาทีแต่แน่ๆคือมีกล่องกระสุนกล่องกระสุนอยู่ตรงนี้แล้วกับอะไชคุนเสร์ตเอามึงกลับบ้านไปม,มีกล่องกระสุนมีกล่อง,องมีกิลสตาร์ฟิฟายให้ใช้เนาะแมนพาวหกสิบแทบนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเติมคนได้ในตานี้นะเติมได้ประมาณสองตัว

ไอ้แฮงไรเฟิลน่าไม่มีอะไรแหละไ,ม,ม,ะไ,ละไม,ม่พีฝ่าเขาประจำฝูงเพราะว่าจะได้เปิดจะได้ยิงแล้วค่อยๆลุนมาคือเราต้องบล็อกไม่ให้ศัตรูเขาเดินผ่านเนาะเพิ่งสโตรูเขาจะมาจนปกบางทีฝั่งแยกไฟแดงงนี้นะผมทำให้ทหารเขาเดินหน้าแล้ว โอเคเราเพราะตรงนี้มีกล่องนึงแต่กระสุนเราเต็ม400เพราะงั้นเดี๋ยวผมใช้สกิลก่อนแล้วทีนเนาะแล้วเราค่อยเราค่อยเก็บกล่องสุนเราังเหลือกล่องสุนตรงนี้อีกสองกล่องแล้วก็ตรงนี้หนึ่งกล่องนะแล้วก็ถ่ายตรงนั้นด้วยเอ้ยมีออนบอร์ดเมดิกเอ่อเฮ้ย บังเกิลจะส้างไม่ได้ไม่มีเป็นพีนะนะให้พีแกเขาถ้าถ้าประตูเขาหลงมาเอาโกันเดียวพี่ชาร์ตไป้วให้พีแกงเขาอยู่หลังเซตอัพดีแอมบูช I set up. To make a real impact, we must destroy at least half a dozen of their supply trucks. They will most likely be riding between armored escorts. Driver, we don't have a day. We're moving. Auto. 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 ผมทิ้งได้บอมละโอ้โหตัวสองพัน,น,น,นมีไหมมีไหมมีไหมจะมีอีกจะม,มีอีกมักมกมนจะมาเกลียงเลย โอเคคอยๆคอยๆคอยๆชชทำอะไรรถไม่ได้เว้ยแค่โเกนเขาเฝ้าตรงนั้นไปเลยพวกวังได้ดังเกียร์ไอ้นั่นได้แล้วนะ โ r e กองใหม่มาอีกผมตั้ง8 8ไว้กันหลุดไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวอัพเดี๋ยวอัพด้วย ทางทัชชพูเลดด้วยไปเดิมเดิมเดิมเก็บได้นี่เก็บพัชชพูเลไว้ทีเดิมเดิมเดิมกูรองนี้แหละ Let's go. Find some Panzer is ready. ready. Billing and Everything in order. Forward then. Panzer grenadiers standing by. The Fox is finest. vẫn đơm à? Tớ hình đại bom The signal center was correct. They appear to be bypassing the town and taking the. hay. Phần số phù hợp bị. Mày thả lại. Có thính đại มันโดนแหละมันโดนแหละโดนอันอื่นมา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 มนที่ฟู่ไม่ค่อยดีเลยไหมเก็บกระสุนไว้ได้บอมดีปะไม่ต้องละ โอ้แม่แม่แม่เป็นรถถังหนักอ่ะอือรตาตายแป๊เมืองยิงน่น้วพตานกูอยู่ไหนวะเนี่ย

เขาโหนี่เดี๋ยวพับแปลกและแล้วเพราะเลสต่อไปต้องเอาแปลกแปมาช่วยละอยู่วิ่งหนีก็ปล่อยไปวิ่งหนีไปละหรือเคยวิ่งหนี อเอาแปดแปดมาตั้งนี่เลยรีบขนขน,ขนยูนิตไปด่ดวนๆแต่ก่อนขนนี่ขนไอ้นี่ยิงไอ้นี่ทิ้งเลยมออไม่ได้ไม่ไ,ด,ไ,มไ,ด,ไ,มได,ด้ไม่ได้จะขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้จะขึ้นรถจ,จะจะยิงมันทิ้ง มาละหันแปดแปดรอมาเลนนี้อาซากเกนไม่ได้ใช้เลยดิวะพับปุนกลมัแล้วกันนะ เพราพีแกนเขาจะเอาดุนะเวฟมาละนี่นอเอโอ,โอ,โ,โ,อโอ้โอ้โอ้เออเอฟแปดแปดมาช่วยง่ายจริงเลย to <government> đáy bom ờ bị đồn rồi về cao thấy chim hải nó đang ra tầm này không ăn không đâu อ่าละาวุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้วกระตาพิ้งไฟไเลยเดี๋ยวกลับไปรับหน้ายิงคอนวอยทิ้งโอเคเคลียระ Will be demoralized when they see their supplies arrive at Tobrok several trucks short exceptional work Africa oh <coughs> <coughs>